อ่ะโอเคนะครับก็สวัสดีทุกท่านครับวันนี้อยู่กับตะเข็นบอลนะครับหรือช่องทีเด็ดบอลวันนี้นะครับทีเด็ดบอลเต็งนะหรือทีเด็ดบอลสเต็ปนะฮะหรือเรียกอีกอย่างว่าทีเด็ดราคาสูตรก็ได้นะครับเพราะตะเข็นบอลจะหยิบยกทัศนะหกคู่นี้มาวิเคราะห์นะครับในเรื่องของการชี้ประเด็นในเรื่องของราคาการต่อรองเป็นหลักนะครับแล้วก็ในเรื่องของฟอร์มหน้าเสือสภาพความพร้อมชุดตัวผู้ลงชุดตัวผู้เล่น มีการตรวจสอบมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็หยิบยกมาวิเคราะห์มาพูดคุยกันนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับก็เดี๋ยวขอแสดงความยินดีกับคนที่ติดตามทัศนะช่องบอลลองของโลกด้วยนะฮะหน้าเสือยังรับประทานกินเต็มกันแบบต่อเนื่องนะครับดีมากเลยนะครับในช่วงระยะหลังที่ให้ทัศนะมาก็คือแทบจะยังไม่มีหลุดเลยนะไปย้อนคลิปดูได้เลยนะครับสำหรับในเรื่องของทัศนะบอลรองของโลกของตะเข็บบอลสองคู่นะครับก็ เอ่อเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับในเรื่องของเกี่ยวกับราคาน้ำที่เปิดนะครับว่าราคาแบบนี้ควรไปไหมควรลองควรต่อยังไงอะไรยังไงนะครับคนที่มีพื้นฐานอยู่แล้วคนที่ไม่มีพื้นฐานก็สามารถฟังได้นะครับแล้วก็คนที่นะครับต้องการอยากจะติดตามทัศนะดีๆหรือในเรื่องของคุณภาพเน้นๆเนี่ยนะครับสามารถเข้ามากดติดตามได้แต่ถ้าจะให้ดีก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามที่ ไลน์ แอดของตะเข็บบอล แอท เค เอช หนึ่งหกแปด นะครับมีกิจกรรมดีๆฝากเครดิตฟรีรับเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทด้วยพร้อมเข้ากลุ่มสิบแปดบวกและก็กลุ่มทัศนะทีเด็ดบอลนั่นเองนะครับไปวันนี้ เราไปพูดคุยกันหน่อยนะฮะเกี่ยวกับทัศนะนะครับซึ่งเราห่างหายกันไปประมาณหนึ่งวันนะครับซึ่งตะเข็บบอลเนี่ยนะครับไม่ได้ลงคลิปเนื่องจากมีอาการป่วยนะครับเป็นหวัดไม่สามารถอัดคลิปได้นะครับแต่ช่องบอลรองยังทำได้นะเพราะว่ามันอัดแป๊บเดียวนะครับทำคลิปแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว นะครับแต่หกคู่เนี่ยอาจจะต้องใช้พลังกายพลังใจนิดนึงนะครับ คู่ไฮไลท์ของเราในค่ำคืนนี้หยิบยกมาเป็นการเจอเจอกันของคู่ระหว่างริงบี้ครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทางด้านโคเปนเฮเก้นทีมรั้งอันดับที่สามนะฮะราคาวันนี้เปิดต่อรองกันมาที่ราคาหนึ่งเม็ดก่อนแล้วไหลที่ราคาลูกควบอันดับสามเจอกันอันดับที่แปดนะครับ เริ่มต้นเดิมทีครับคู่นี้น่าสนใจมากครับจากการเจอเจอกันเดิมทีเป็นบอลแพ้ทางกันอยู่แล้วนะครับสามารถชนะในเรื่องของการกินวิงเลทราคาได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในค่ำคืนนี้ว่าโคเปนเฮเก้นยังสามารถเลือกจิ้มลงทุนได้อยู่ไหมกับราคาที่ไหลมาต่อที่ราคาลูกควบเนี่ยนะครับต้องรอลุ้นไปที่สองสถานเดียวนะครับปะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ คู่ที่สองครับเป็นการเจอเจอกันของคู่ระหว่าง จี เอ ไอ เอส นะครับเจอเจอกับทางด้าน เอ เค เอ่อ เอ ไอ เค โซน่านะครับเป็นการเจอเจอกันในศึกสวีเดนออสเวนคานอันดับเจ็ดเจอกันอันดับที่แปดราคาเปิดเสมอไหลที่ราคาปอ เป็นบอลลักษณะสามหน้าที่มีโอกาสจบจ็อบกันในเก้าสิบนาทีนะครับเริ่มต้นเดิมทีครับก็ต้องบอกไว้เลยว่าทางด้านโซน่าเนี่ยหน้าเสือค่อนข้างที่จะดูเหลื่อมๆกว่า นะฮะ โดยเฉพาะกับการที่เคยเจอเจอกันมาในเรื่องของ head to head นั่นเองนะครับ ก็หยิบยกมาเป็นทัศนะอีกคู่ในค่ำคืนนี้นะฮะ คู่ต่อไปครับอินเตอร์ตูคูเจอเจอกับทางด้านเกรนสตันเฮสซิงกิอันดับเจ็ดเจออันดับสิบต่อที่ราคาครึ่งควบลูกนะฮะ ก็หน้าเสือตอนนี้ต้องยอมรับว่าอินเตอร์ตูคูเขาดีจริงๆนะครับทั้งในศึกบอลถ้วยแล้วก็ในดิวิชั่นของเขาเองนะประกอบกับผลงานเล่นในบ้านในช่วงระยะสี่เกมหลังสุดยิงไม่เลี้ยงฮะยิงทุกนัดไม่ต่ำกว่านัดละ สามถึงสี่ ประตูใช่เฉลี่ยแล้วเนี่ย นะฮะ ตอนนี้สามเกมเนี่ยเขายิงสาม สามประตูทุกนัดเลยนะครับก็เกมรุกกำลังเข้มข้นเลยนะสำหรับทางด้านอินเตอร์ตูคูเองนะครับ คู่ต่อไปครับเป็นการเจอเจอกันของคู่ระหว่างกอเรียบูชัวนะครับจะเจอกับทางด้านเซฟซี่เป็นศึกโรมาเนียซูเปอร์ลีกอันดับสิบเอ็ดเจอกันอันดับที่ห้าราคาเปิดปอไหลครึ่งลูกนะฮะ คู่นี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่า เป็นทีมน้องใหม่นะครับที่เพิ่งจะเลื่อนชั้นจากในดิวิชั่นที่สองขึ้นมาเล่น ในรายการนี้นะครับอย่างรุ่นพี่อย่างทางด้านเซฟซี่เนี่ยคุณภาพชื่อชั้นฟอร์มหน้าเสือนะครับค่อนข้างที่จะดูเข้มข้นกว่าอยู่แล้วนะครับประกอบกับประสบการณ์ในเรื่องของคุณภาพชุดตัวผู้เล่นค่อนข้างที่จะเป็นต่อมากกว่านะครับราคาเปิดมาวันนี้เปิดมาต่อที่ราคาปอไหลครึ่งลูกนะครับด้วยความที่ว่าฟอร์มหน้าเสือเซฟซี่เองก็ไม่ได้ดีอย่างอย่างที่เห็นนะครับเพราะว่ามีการมีหลุดแพ้บ้างนะครับก็ถามว่าแปลกไหมไม่ได้เป็นเรื่องแปลกนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ คู่ที่ห้าครับเฟรมเรยวิชเจอเจอกับทางด้านวารูเดวิดคู่นี้เจอเจอกันในศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ครับตีสองสิบห้านาที นะครับราคาเปิดครึ่งควบเหมือนกันนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายฮับรับยอดูจะเจอกับทางด้านอาคาเนสเปิดราคาเดียวกันเลยก็คือราคาครึ่งควบลูกกันนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคู่แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับสำหรับทัศนะคู่แรกวันนี้นะฮะก็ เป็นคู่ไฮไลท์ของตะเข่งนะครับ ซึ่งคู่นี้เนี่ยนะครับต้องขออนุญาตพูดนิดนึงว่าโมเมนตัมเดิมทีเนี่ยนะครับ สำหรับลิงบี้ที่เคยเจอเจอกับทางด้านโคเปเกนเนี่ยนะครับต้องยอมรับเลยว่านะครับทางด้านโคเปเฮเกนเนี่ยฟอร์มหน้าเสือค่อนข้างที่จะดูดีกว่าจากการที่เคยเจอเจอกันในเรื่องของ head to head นะครับประกอบกับในเรื่องของการกินเรทราคาเรื่องของราคาสถิติออสเนี่ยนะครับเขาก็ถือว่าเป็นทีมที่สามารถทำเงินได้ดีเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเปิดราคาไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาครึ่งควบราคาครึ่งลูกหรือราคาลูกควบนะครับก็สามารถที่จะชนะเกินแต้มต่อได้ทั้งหมดนะครับประกอบกับคู่นี้มีสถิติในเรื่องของสถิติสูงแรกและสูงจากเวลาให้เห็นค่อนข้างบ่อยนะฮะ ในเรื่องของผลงานหน้าเสือก่อนที่จะเจอเจอกันในรายการนี้กับการเปิดเกมแรกนะครับ เกมอุ่นเครื่องนะครับลิงบี้แพ้มาสามเกมติด ชนะทางด้านแลนส์โคนามา สี่ศูนย์ แค่เกมเดียวนะครับวันนี้ดีหน่อยได้ลงท้าแข้งในบ้านนะครับซึ่งต้นทุนเดิมในการลงท้าแข้งในบ้านนะครับแต่แข่งบอลก็จัดว่าอยู่ในโซนกลางๆที่ไม่ได้ถือว่าดูดีและมีทรงมากสักเท่าไหร่นะเพราะว่าชนะกับเสมอเนี่ยพอๆกันเลยนะฮะแล้วก็หลุดแพ้ห่างกันแค่เต็มเกมเดียวเท่านั้นเองจากในรอบ ยี่สิบ เกมที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นบอลลักษณะสามหน้าที่ครบรถเลยก็ว่าได้นะครับมีชนะมีเสมอมีแพ้ ในขณะเดียวกันกับการที่เจอเจอกับทางด้านโคเปนเฮเก้นนะครับผลงานหน้าเสือกับเกมอุ่นเครื่องก่อนหน้านั้นก็มีเก็บชนะมาสองเกมนะครับมีเสมอแค่เกมเดียวในการเล่นที่ทีมเยือนก็มีนิดหน่อยนะครับในการเก็บชัยชนะมีหลุดแพ้บ้างเล็กน้อยนะครับ วันนี้ปัญหา หลักนิดหน่อยก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของสภาพความพร้อมชุดตัวผู้เล่นของทางด้านโคเปนเฮเก้นนะเพราะว่ามีการขาดหายไปของชุดตัวผู้เล่นถึงสามรายแต่มองว่าไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรเพราะว่าไม่ได้เป็นตัวหลักอะไรขนาดนั้นนะครับทีนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของราคาต่อรองเนี่ยนะครับคู่นี้เปิดมาถามว่า จากราคาแลบโป๊บจากต่างประเทศเนี่ยเปิดมาสกอร์สูงสองลูกครึ่งน้ำจ่าย ศูนย์จุดหกเจ็ด การันตีการมีประตูมากกว่าสองประตูเนี่ยนะครับถามว่าจะมีสูงไหมแต่แข่งบอลมองว่าอาจจะมีนะครับประกอบกับราคาที่เปิดณเวลานี้ตอนนี้คือเป็นราคาต่อหนึ่งเม็ดน้ำเนี่ยจ่ายที่ราคาลบสิบนะครับ ซึ่งราคาเริ่มมีการขยับปรับเปลี่ยนไปต่อที่ราคาลูกโคบแล้วนะครับคู่นี้ราคาค่อนข้างเข้าตามเงื่อนไขตะเข่งเต็งบอลนิดนึงนะครับคือเป็นเรทราคาที่ตะเข่งค่อนข้างเก่งในเรื่องของราคาหน้าบอลต่อราคานี้นะครับเชื่อว่าโคเปนเฮเก้นเนี่ยนะครับถ้าเกิด ถ้าจะให้เชียร์ในวันนี้ตะเข่งบอลมองว่าก้าวผ่านได้นะครับหนึ่งเลยโคเปนเฮเก้นมีดีกว่านะครับในเรื่องของ head to head ที่จะเจอกันทรงบอลดีกว่าหน้าเสือดีกว่าสถิติดีกว่ากับการกินเรทราคาและสามารถเก็บชัยชนะได้ทุกครั้งจากการที่เคยเจอเจอกันนะครับ คู่นี้เชื่อว่าโคเปนเฮเก้นน่าจะก้าวผ่านได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยกรณีถ้าเกิดมีราคาน้ำการต่อรองถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับตะเข็บบอลจะเช็คราคาอีกทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะบอกระบุไปอีกทีสำหรับคนที่ติดตามทัศนะคู่นี้ให้กับเพื่อนๆใน ไลน์ แล้วกันนะท่านใดยังไม่ได้ติดต่อหรือติดตามตะเข็บบอลใน ไลน์ นะครับหรือใน ไลน์ แอด Official เนี่ยสามารถติดตามได้เลยนั่นเองนะครับ อ่ะจบคู่แรกนะครับ เราไปดูคู่ที่สองกันต่อนะฮะก็สำหรับคู่ที่สองของเราในค่ำคืนนี้นะครับเป็นการเจอเจอกันของคู่ระหว่าง เจ เอ ไอ เอส นะครับเจอเจอกับทางด้าน เอ เค Sona นะครับทีมอันดับที่เจ็ดกับอันดับที่แปดคู่นี้ราคาเปิดปอไหล ไหลเนี่ยอยู่ปออยู่เสมอนะเป็นบอลลักษณะออกแนวสามหน้านิดนึงนะครับจากราคาที่เปิดนะครับซึ่งต้นทุนเดิมที่คู่นี้เจอเจอกันมาเนี่ย ต้องยอมรับเลยว่าทางด้านหน้าเสือของทางด้านเอ่อ ทางด้านผู้มาเยือนดีกว่าอันดับที่เจ็ดนะครับ เอ เค Sona เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะดูดีกว่าอยู่แล้วจากการที่จะเจอกัน นะครับในขณะเดียวกันกับทางด้านโกเทนเบิร์กเนี่ยนะครับผู้มาเอ่อเจ้าบ้านเนี่ยนะครับ จากการที่เคยเจอเจอกันสิบเกมหลังสุดเนี่ยเขามีเก็บชัยชนะแค่สองเกมเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้ถามว่าราคาคู่นี้ มันเปิดที่ราคาปอนะครับ โอกาสที่ผู้มาเยือนเนี่ยจะชนะเบียดเกินแต้มต่อเป็นไปได้ไหมนะครับจากที่ตะเข็มบอลสรุปให้หน้าคลิปเนี่ยคือตะเข็มบอลขออยู่ฝั่งทางด้านผู้มาเยือนนะครับเนื่องจากนะครับ ในช่วงระยะหลังของทั้งสองทีมเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าทางด้านโกเทนเบิร์กนะครับจะมีฟอร์มหน้าเสือในบ้านที่ค่อนข้างดีก็จริงนะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับกับฝั่งทางด้าน เอ เค โซน่าเนี่ยฟอร์มกลับย่ำแย่กว่าแต่กลับเป็นฝ่ายที่ผู้เปิดราคามาต่อให้นะครับ ภายในห้าเกมของเขาเนี่ยมีเก็บชัยชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะจากการที่จะเจอกับทางด้านฮามสตัดนะครับแล้วก็นอกบ้านไม่ดีด้วยนะทั้งๆที่ฟอร์มหน้าเสือคู่นี้มันเป็นบอลราคาแปลกนะครับตรงที่ว่า เอ เค โซน่าเนี่ยนะครับฟอร์มหน้าเสือไม่ดีเลยนะถ้าเกิดเทียบเทียบเปรียบเทียบกับทางด้านโกเทนเบิร์กนะคือสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับไม่มีข้อปฏิเสธหรือข้อกังขาใดๆที่จะบอกว่าเอ้ย คุณฟอร์มหน้าเสือดีกว่านะครับแต่คุณมาเปิดราคาแบบนี้นะครับ ให้กับฝั่งทางด้านเอ่อเอ่อ เอ เค โซน่าเนี่ยนะครับที่โดนต่อเนี่ยนะครับแค่ราคาเสมอไหลกับที่ราคาปอแบบเนี้ยนะครับ คือมันต่อน้อยไปนะครับมันต่อน้อยไปนะแต่แข่งบอลเลยก็มองว่าคู่นี้นะครับ มองว่าวันนี้ไม่มีชนะหรอกเต็มที่น่าจะจบเจ้ากันในเก้าสิบนาทีนะหรือถ้าเกิดมีการเก็บชนะกันเกิดขึ้นสำหรับคู่บอลคู่นี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดจากการประสบการณ์จากการสังเกตราคาหรือการเคยเลือกจิ้มเรื่องทุนมาเนี่ยสำหรับคู่บอลแบบนี้นะครับ เต็มที่จบเสมอหรือไม่ก็เฉือนกันแค่หนึ่งประตูนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณเปิดราคาแบบนี้นะครับซึ่งโต๊ะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเอ้ยคุณเปิดราคาปอเนี่ย ราคาปอราคาเสมอเนี่ยเขาจะจ่ายน้ำแพงนะซึ่งเป็นราคาที่โต๊ะเสียเปรียบเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้าเกิดบอลมองว่าคู่นี้สกอร์ต่ำดีที่สุดสองลูกครึ่งหรือเชียร์หน้าบอลที่ราคารองปอปอไปนั่นเองนะครับจบคู่ที่สองนะครับ ไปดูคู่ที่สามกันต่อฮะสำหรับคู่ที่สามของเราในค่ำคืนนี้เป็นการเจอเจอกันของคู่ระหว่างอินเตอร์ตูคูครับเจอเจอกับทางด้านกริสกันเฮดซิงกินะครับโดยที่ว่าคู่นี้เนี่ยนะครับต้องยอมรับเลยว่ากระแสตอนนี้ของทางด้านอินเตอร์ตูคูดีมากนะโดยเฉพาะกับฟอร์มหน้าเสือในการลงทักแข้งในบ้านทุกรายการในการจัดสรรของเขาเนี่ยคือยิงทุกนัดนะครับสามเกมล่าสุดยิงสามประตูรวดนะครับเจอกับ วี พี เอส วาซายิง สามหนึ่ง เจอกับทางด้าน ที พี เอส ทีมตึงนะ จบไป สามสอง ในศึกบอลถ้วยนะครับเจอเจอลาติชนะ สามศูนย์ จากการลงทักแข้งในบ้าน นะฮะ โมเมนตัมในบ้านดีมากนะครับช่วงนี้สำหรับทางด้านอินเตอร์ตูคูกำลังมั่นใจด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันกับทางด้านผู้มาเยือนกานิสเอ่อกานิสตันเฮลซิงกินะครับ ภาพรวมในการเล่นที่เป็นทีมเยือนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วหนักไปทางเสมอกับแพ้นะครับ เจ็ดเกมหลังรู้สึกว่ายังไม่เก็บชัยชนะกับใครเลยกับการเล่นออกไปเล่นนอกบ้านประกอบกับในเรื่องของการกิน win rate ราคาภายในรอบเจ็ดเกมมีทำเงินได้แค่สองเกมเท่านั้นซึ่งถ้าเกิดเมื่อเปรียบเทียบกับฝั่งทางด้านอินเตอร์ตูคูในช่วงระยะสี่เกมหลังนะครับเหมือนหนังคนละม้วนนะครับประกอบกับคู่นี้เคยเจอเจอกันมาครับสี่เกมหลังสุดชนะแค่เกมเดียว เสมอหนึ่งแพ้สองนะแต่ราคาวันนี้เปิดถือห่างให้กับทางด้านอินเตอร์ตูคูสวยมากนะครับต่อครึ่งควบน้ำราคาเสมอสามบาทแปดสิบเข้าเงื่อนไขของบอลต่อครึ่งควบจ่ายสองฝั่งเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือยังไงก็อยู่ได้นะครับคู่นี้แต่แข่งบอลค่อนข้างชอบทางด้านอินเตอร์ตูคูว่ากันตามหน้าเสือว่ากันตามเหรียญราคานะครับมองว่าอินเตอร์ตูคูลุ้นกินครึ่งดีกว่านะครับเชียร์อินเตอร์ตูคูไปครับ ไปดูคู่ต่อไปกันฮะ คู่ที่สี่นะครับ เป็นการเจอเจอกันของคู่ระหว่างกอเรียบูชัวนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านเซฟซี่นะครับ โดยที่ว่าคู่นี้เนี่ยนะครับต้องบอกไว้เลยว่า ผลงานฟอร์มหน้าเสือเนี่ยนะครับ เปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าทางด้านผู้มาเยือนเนี่ยนะครับกูโบกูชัวเนี่ยนะครับเพิ่งจะ เลื่อนชั้นจากในดิวิชั่นที่สองขึ้นมาเล่นในรายการนี้กับการเปิดหัวในต้นฤดูกาล นะครับเซฟซี่เปิดเกมแรกถือว่าทำได้ดีเลยจากการเก็บชัยชนะเก็บสามแต้มไปก่อนนะครับวันนี้ต้องออกไปเล่นนอกบ้านครับถ้าเกิดเปรียบเทียบกับฤดูกาลก่อนๆก็อาจจะไม่ดีนะแต่ถ้าเกิดเทียบเบอร์กันในเรื่องของเอ่อเบอร์กระดูกเนี่ยนะครับประสบการณ์ในศึกโรมาเนียดิวิชั่นที่หนึ่งแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับเซฟซี่เหนือกว่าอยู่แล้วนะครับประกอบกับราคาเปิดมาแบบนี้นะครับค่อนข้างเข้าเงื่อนไขกับตะเข่งน้ำบอลนะครับคือราคาเมื่อไหร่เนี่ยที่มันที่ท่านเห็นเปิดราคาปอไหลครึ่งลูกแบบนี้นะถ้าเกิดไม่มีราคาที่สามขึ้นมาประกอบกับราคาเปิดครึ่งลูกสวยด้วยเนี่ยนะครับ แนะนำว่าคู่บอลคู่นี้น่าจะอยู่ตามราคาน่าจะอยู่ไหวกับการเฉือน ชัยชนะกันเกิดขึ้นหนึ่งประตูนะครับราคาน้ำเนี่ยเปิดต่อปอน้ำจ่าย ศูนย์จุดแปด เปิดครึ่งลูกไหลหนึ่งบาทเนี่ยถามว่าแปลกไหมไม่แปลกนะครับราคาเสมออยู่ที่สามบาทนะครับเป็นบอลลักษณะสามหน้าที่มีโอกาสจบจ็อบกันในเก้าสิบในเก้าสิบนาทีนะครับ ซึ่งราคาที่วัดใจเนี่ยคือราคาปอน้ำลบห้ากับราคาต่อครึ่งลูกนะครับเอ่อเอ่อราคาปอลบเอ่อราคาปอราคาขาวกับราคาต่อครึ่งลูกราคาลบห้านะฮะ แต่แข่งบอลชอบหน้าบอลต่อมากกว่าครับมองว่าชุดตัวผู้เล่นนะประสบความความช่ำชองของเซฟซี่ดีกว่านะครับเชียร์เซฟซี่ไปครับต่อครึ่งลูกหรือต่อปอก็ได้นะครับ ไปดูคู่ต่อไปกันครับเป็นการเจอเจอกันนะครับของคู่ระหว่างเฟมเรยวิทนะฮะ วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านวารูเรยวิทนะครับคู่นี้เนี่ยนะครับในเรื่องของ head to head นะครับกับการเจอเจอกันนู่นนี่นั่นนะครับก็ถือว่าเป็นบอลลักษณะสามหน้านะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็เอ่อถ้าเกิดดูจากฟอร์มลึกๆแล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นฝั่งทางด้านผู้มาเยือนอย่างทางด้านวารูเรยวิทที่น่าเสือดีกว่าประกอบกับตอนนี้เขารั้งอันดับที่สองด้วยนะครับคือตอนนี้ เขารั้งอันดับที่สองมีคะแนนตามหลังเนี่ยนะครับกับฝั่งทางด้านไวกิงเกอร์เรยวิทเนี่ยนะครับเขามียี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับถ้าเกิดเขาเก็บสามแต้มได้ในนั้นนี้เขาก็จะมีคะแนนตามหลังอยู่แค่สองแต้ม นะครับเท่ากับว่า วันนี้ยังไงเขาก็ต้องเก็บสามแต้มได้อยู่แล้วประกอบกับในเรื่องของสถิติออส เป็นทีมที่มักจะทำเงินได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วทั้งสองทีมเลยนะครับ คู่นี้เนี่ยนะครับต้องยอมรับนะครับว่าผลงานของทั้งสองทีมเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้มาเยือนหรือเจ้าบ้านเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าในช่วงระยะ ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะเจอกันเนี่ยมี drop ๆกันไปเล็กน้อยนะครับประกอบกับทางด้านวาลูเรยวิทเองเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่ามีโปรแกรมการแข่งขันใหญ่รออยู่เหมือนกันในศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็ต้องยอมรับว่าอาจจะมีการ rotation ชุดตัวผู้เล่นแต่สภาพความพร้อมครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีปัญหาในเรื่องของการจัดระบบการจัดทัพเลยทั้งสองทีมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วกับ rate ราคาเนี่ยเขายังเลือกที่จะถือหางให้กับราคาน้ำมันต่อพอสมควรแล้วเป็น rate ราคาจ่ายน้ำลบห้าด้วยนะครับหลายท่านอาจจะกลัวว่าเอ้ยตะเข่งครับผมเจอน้ำราคาน้ำแดงลบห้าเนี่ยนะครับตามที่เขาสอนมาที่ผมไปดูตามช่อง YouTube คนนู้นคนนี้เนี่ยตามราคาสูตรของป๋าเนี่ยมันจะต้องจุดเอ่อเปิดราคานี้โต๊ะถึงจะกล้าจ่ายไม่เกี่ยวครับ ต่อให้เป็นราคาโคตรลบห้าครับถ้าเกิด บอลมันจะชนะมันก็ได้เหมือนกันนะครับ คือเราว่าเอ่อจากประสบการณ์ของนักแข่งเนี่ยนะครับ วิเคราะห์ราคาไม่พอนะฮะ ท่านต้องวิเคราะห์ในเรื่องของการเจอเจอกันด้วยนะครับ ผลงานหน้าเสือรูปเกมทรงบอลเนี่ยต้องดูด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะมาวิเคราะห์แต่ราคาอย่างเดียวมันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่คุณจะมาวิเคราะห์ราคาเนี่ยมันต้องสมคบคิดกันทั้งหมดนะครับ ประสบการณ์ใครประสบการณ์มันนะอยู่ที่ท่านศรัทธาใครศรัทธามันตามใครตามมันนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต่อให้เป็นราคาลบห้าแต่ตะเข่งแตงบอลดูแล้วเนี่ยวาลูเรยวิชเจอกับเฟรมเรยวิชทรงบอลดีกว่านะครับ นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตะเข่งบอลมองว่าอย่างไงแล้วก็มีโอกาสสร้างสรรค์ในการจบสกอร์ได้มากกว่านะครับกับการเปิดต่อครึ่งควบโต๊ะมันจงใจอยู่แล้วนะครับมันจงใจอะไรรู้ไหมถ้าเกิดท่านสังเกตดีๆเนี่ยท่านดูดีๆนะ เขารู้ว่าคู่นี้มีโอกาสจะเฉือนกันหนึ่งประตูเกิดขึ้นเนี่ยเขายอมจ่าย ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับต่อรองมานะ แต่เลือกจ่ายราคาน้ำลบห้าเพราะว่าอะไรครับเขาจะได้จ่ายแค่ครึ่งเดียวคือห้าสิบบาท นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดคู่นี้คุณอยู่หน้าบอลรองแบบนี้นะครับ อยู่หน้าบอลรองเนี่ยคุณได้ราคาน้ำ ศูนย์จุดแปด นะฮะหรือถ้าเกิดคุณชนะเนี่ยคุณก็ได้จ่ายแค่ ศูนย์จุดแปด นะครับ ลุ้นกินครึ่งลุ้นกินเต็มแค่นั้นเองนะแต่ถามว่าถ้าเกิดโต๊ะอยากจะเลือกจ่ายจริงๆโต๊ะไม่โต๊ะไม่กล้าจ่ายราคาน้ำ ศูนย์จุดแปดห้า แบบนี้หรอกนะครับมันเป็นราคาน้ำกับฝั่งที่ค่อนข้างที่จะอยู่ตามราคาหน้าบอลต่อนะครับให้ท่านจำไว้เลยแบบถ้าเกิดท่านเจอราคาแบบนี้นะครับถ้าเกิดฟังไม่เข้าใจนะทักมาสอบถามว่ามันดูยังไงนะครับตรงเนี้ย ให้ท่านดูไว้เลยนะครับแต่แข่งบอลมองว่าวันนี้ วาลูเรยวิชอยู่ได้นะครับไม่เจ้าก็เจี๊ยนะครับเต็มที่ก็ชนะหนึ่งประตูนะลุ้นกินหูดีกว่านะครับชอบวาลูเรยวิชไปครับเชียร์วาลูเรยวิชไปนะครับ ไปดูคู่สุดท้ายกันนะครับ คู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะอันดับสี่เจออันดับห้าสูสีกันนะครับแต่โมเมนตัมเนี่ยเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับ จากการที่เคยเจอเจอกันมาเนี่ยฮักนะรอดูเนี่ยนะครับหรือฮับนับยอดูเนี่ยนะฮะ แต่แข่งบอลชอบเรียกว่าฮักนะรอดูนะฮะ <laughs> นะครับสิบเกมหลังเนี่ยชนะหกเสมอหนึ่งแพ้แค่สามเกมนะครับแล้วยิงทุกนัดมีประตูด้วยกันทั้งคู่สูงแรกสูงเต็มคู่นี้ไม่ควรพลาดครับผมนะฮะ ด้วยสกอร์ที่เจอเจอกันมาในช่วงระยะสี่เกมหลังมีสูงทุกเกมครับมากกว่าหนึ่งประตูแน่นอนมากกว่าสองประตูแน่นอนสำหรับคู่บอลคู่นี้นะครับ แล้วก็ยิงกันค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับทางด้านนะภาพนับยอดูเองเนี่ยผลงานตอนนี้ก็อยู่ในโซนมาตรฐานที่ถือว่าดีมากนะครับยิ่งด้วยกับผลงานเล่นในบ้านในช่วงระยะหกเกมเจ็ดเกมหลังสุดมีหลุดแพ้กับทางด้าน เค อาร์ เรยวิชด้วยผลสกอร์ต่าง สองหนึ่ง แบบเฉือนๆแค่เกมเดียวนะครับแล้วเขายิงทุกนัดเล่นในบ้านนะถือว่าสวยเลยนะแต่ทำไมเนี่ยแต่ทำไมต้องบอกเลยว่าแต่ทำไมนะฮะราคาวันนี้นะครับ เปิดมาเนี่ยนะครับ เจอกับอาคาเนสเนี่ยนะครับ ท่านดูนะ ราคาเปิดมาเนี่ยนะครับอ่ะหายไปไหนแล้ว อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ราคาเปิดมาเนี่ยนะครับวันนี้ให้กับอาคาเนสเนี่ยนะครับ ต่อครึ่งควบนะครับถามว่าวันนี้ราคาเปิดมาแบบนี้นะครับ กับผลงานที่แตกต่างกันพอสมควรนะครับแต่แข่งบอลมองว่าถ้าเกิดดูดีๆเนี่ยในช่วงระยะห้าเกมหลังเนี่ยมีเก็บชนะแค่เกมเดียวนะครับ เปิดแค่ครึ่งควบถามว่ามีโอกาสชนะกันได้ไหมอ่ะมันก็มองว่ามีนะฮะถามว่ากัดฟันอยู่หน้าบอลต่อได้ไหมมองว่ากัดได้นะครับแต่ในเรื่องของการกินเรทราคาเนี่ยคู่นี้มองว่าไม่ค่อยกินสม่ำเสมอสักเท่าไหร่นะครับแต่โมเมนตัมเนี่ยฮับนับรอดูดีกว่าชัดเจนนะครับคู่นี้นะครับมองไว้เลยว่า กับการเจอเจอกันในค่ำคืนนี้เนี่ยมันเป็นบอลสามหน้านะต้องบอกไว้เลยนะแต่ราคาแข็งปักเลยคู่นี้ยังไม่มีการขยับปรับเปลี่ยนหรือมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นเลยนะครับไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรแต่มองว่าตามหน้าเสือเนี่ยห้ามนับจะดูเนี่ยดีกว่าหน่อยเดียวนับไม่ได้ดีกว่าถึงขนาดแบบ เอ่อหนึ่งช่วงตัวสองช่วงตัวอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าเกิดลุ้นวันนี้อาจจะลุ้นกันแค่เบียดเบียดเสียดเสียดหนึ่งประตูแต่เชื่อว่าคู่นี้มีสกอร์สูงนะถ้าจะเลือกจิ้มคู่นี้แต่แข่งบอลแนะนำว่าให้สมาชิกทางฝั่งทางบ้านเนี่ยกดสกอร์สูงสามลูกดีกว่านะครับไปดูสกอร์สูงต่ำกันว่าเขาเปิดมาเท่าไหร่นะครับ สกอร์สูงเปิดมาสามลูกครึ่งเลยนะไหลลงมาเป็นสามลูกควบนะครับกดสกอร์สูงอ่าถ้าเกิดมีราคาหลักเป็นสามลูกควบให้กดสูงสามเม็ดไว้นะครับนะกดสูงสามเม็ดไว้แล้วนักราคาหน้าบอลเนี่ยกดต่อแค่ครึ่งลูกพอนะครับลุ้นกินราคาเต็มในราคาน้ำจ่าย ศูนย์จุดแปด ดีกว่าอันนี้มันเป็นราคาต่อครึ่งขั้วจะเป็นราคาน้ำลบสิบนะครับนะถ้าเกิดราคาลดหลั่งในการต่อรองลงมาเป็นราคาครึ่งลูกก็ราคาน้ำมันก็จะลดลงไปมากกว่านี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าฟังครับคู่นี้ ยังอยู่ตามราคาเหมือนเดิมนะขอเชียร์ทางด้านเจ้าบ้านไปแล้วกันนะประกอบกับเขาได้ลงทักแข้งในบ้านด้วยค่อนข้างได้เปรียบมากกว่านะครับก็เป็นทัศนะหกคู่ในค่ำคืนนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของทัศนะบางคู่นะครับว่าเอ้ยตะเข่งให้อยู่หน้าบอลต่อแล้วทำไมอยู่ในกลุ่ม วี พี ให้หน้าบอลรองนะครับก็ขึ้นอยู่กับราคาการเปลี่ยนแปลงถ้าเกิดราคาไหลรองก็ต้องไปลองนะครับแต่แต่แต่ก็ต้องดูด้วยว่าไอ้ราคาไหลรองของเขาเนี่ยนะครับมันสมเหตุสมผลหรือไม่นะไม่ใช่ว่าคุณอยู่ดีคุณจะมาเปิดราคาไหลรองแบบโง่ๆเลยเนี่ยนะครับคุณสับขาหลอกท่านคนเอ่อท่านผู้ฟังหรือคนดูแล้วอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับตะเข่งบอลเนี่ยทุกอย่างที่เอามาวิเคราะห์ให้ฟังเนี่ยเกิดจากประสบการณ์ในการวิเคราะห์นะครับแล้วก็เกิดจากการดูราคาอ่านราคาน้ำที่เอ่อค่อนข้างใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งนะครับก็เกิดจากความเคยชินด้วยนะครับเมื่อเห็นราคาแบบนี้ก็เชื่อว่าทรงบอลจะเป็นแบบนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูเหตุและผลด้วยว่าทำไมหกคู่วันนี้ถึงหยิบยกมาก็ค่อนข้างสมเหตุสมผลนะประกอบกับในเรื่องของสภาพความพร้อมชุดตัวผู้เล่นนะทั้งหมดหกคู่ที่หยิบยกมาวันนี้ที่แกะบอลไม่ได้พูดถึงบางรายเนี่ยนะเพราะว่าสภาพโดยรวมไม่ได้มีปัญหานะครับก็คือถือว่าค่อนข้างครบพร้อมอาจจะมีบางตัวที่ขาดหายไปแต่ไม่ใช่ตัวชุดตัวผู้เล่นหลักที่ เอ่อจะส่งผลกระทบขนาดนั้นนะครับอะไรประมาณนั้นถ้าเกิดมันไม่ได้ส่งผลกระทบก็ไม่ต้องไปพูดถึงมันนะก็เอาแค่ตัวหลักๆแค่นั้นก็พอนะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับเหมือนเดิมนะพวกเพื่อนๆทุกท่านที่ดูคลิปนี้นะครับวันนี้ถ้าเกิดท่านต้องการอยากจะติดตามทัศนะที่ตะเข็บบอลมั่นใจนะครับหรือต้องการอยากจะหาแนวทางจริงๆเนี่ยนะครับคนที่ศรัทธาตะเข็บบอลหรืออยากติดตามทัศนะที่เข็มบอลหยิบยกให้กับเพื่อนๆในกลุ่ม วี พี ดูแลดีทุกเคสนะครับดูแลดีทุกคนนะครับมีอะไรติดขัดตรงไหนปัญหาตรงไหน ตะเข็มบอลดูแลให้ บางคนติดปัญหาล่าสุดเนี่ยที่สอบถามกันเข้ามาบอกตะเข่งครับผมต้องการอยากจะเข้ากลุ่มกับตะเข่งบอลแต่ผมติดปัญหาตรงที่ว่าผมไม่สามารถที่จะเลือกจิ้มลงทุนกับสถานที่เดียวกับตะเข่งบอลได้เนื่องจากผมกาโพยแถวบ้านนะครับ กาตะเข่งบอลก็เลยถามว่าถ้าเกิดกาโพยแถวบ้านมันก็ดีแหละแต่ราคามันไม่ได้มีต่อรองแบบที่แข่งบอลพูดไงบางคู่เขาเปิดราคาตายตัวเปิดต่อครึ่งควบทันที่ท่านจะได้กินเต็มท่านกลับได้กินครึ่งนะครับท่านนึกภาพออกไหมบอลชนะแค่ประตูเดียวนะครับ เขาเปิดมาต่อครึ่งควบนะและที่สำคัญเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นคือนะครับท่านสามารถที่จะอยู่เวลาไหน จะนอนแล้วนะจะนั่งจะกินข้าวจะทำอะไรแม้แต่ขี้นะฮะยังดูได้นะครับยังกดได้เลยนะครับก็ตามนั้นเลยมันสะดวกกว่าเดี๋ยวตรงนี้ตะเข็มบอลสอนให้นะครับให้คำแนะนำแล้วก็เดี๋ยวคุยกันนะครับตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาแล้วก็ประกอบกับตอนนี้มีกิจกรรมดีๆด้วยคือสมาชิกใหม่ฝากแลกหนึ่งร้อยรับเพิ่มอีกเป็นสองร้อยบาทนะครับพร้อมได้เข้ากลุ่มสิบแปดบวกกับกลุ่มทัศนะที่เด็ดกับตะเข็มบอลด้วยพร้อมกับทีมงานดูแลกลุ่มหลายๆท่านที่คอยให้ทัศนะในกลุ่ม วี พี ดูแลตลอดจนทุกๆท่านเลยนะครับตามนี้สำหรับวันนี้ใครต้องการอยากจะติดตามยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะหรือสอบถามเข้ามาแล้วกันสำหรับวันนี้ขอท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับผม